ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้กลับพบกับช่องเฮียโต้งล้มโต๊ะเหมือนเช่นเคยนะครับผมแล้วก่อนจะเข้าเนื้อหาวันนี้กันนะครับก็มาสรุปผลเมื่อวานที่ให้กันไว้ก่อนเนาะเมื่อคืนนี้ก็กินเต็มกันไปนะครับ2คู่อีกคู่หนึ่งเจ้ากันนะครับถือว่ากำไรเน็ตเลยมาดูที่คู่แรกกันก่อนนะครับเป็นทางคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะครับผลสกอร์ออกมาเป็นทางคริสตัลพาเลซแพ้ไปที่1-2นะครับก็จบเจ้ากันไปนะครับสำหรับคู่นี้เพราะทางลิเวอร์พูลต่อมาแค่1ลูกและยิงห่างกันแค่เม็ดเดียวเองก็ถือว่าบินนี้เจ้าไปนะครับแล้วก็บินต่อไปนะครับเป็นทางแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธผลสกอร์จบไปที่บอร์นมัธชนะไปที่3-0นะครับกินเต็มคำไปนะสำหรับคู่นี้นะครับผมให้ลองไว้นะครับไม่คิดว่าแมนยูไนเต็ดจะโดนถล่มยับขนาดนี้และถ้าเพื่อนๆเล่นราคา1คูณ2ด้วยนะครับผมว่าได้กินกันอิ่มๆเลยดีกว่าคู่เมื่อคืนนี้เพราะ rate ราคา1คูณ2ของฝั่งทีมเยือนเปิดมาที่ 5.24 เลยนะครับคู่นี้เล่นเฮียอิ่มเลยทีเดียวนะครับจุกๆกันไปแล้วมาถึงคู่ที่3นะครับเป็นทางแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับผลสกอร์ก็จบไปที่แอสตันวิลล่าชนะไปที่1-0นะครับคู่นี้เมื่อวานผมก็ให้ลองไว้นะครับกินเต็มกันไป1คู่เลยเรียกว่าเมื่อคืนนี้บอลลองนี่กินเรียบเลยนะครับผมสรุปผลกำไรนะครับเมื่อคืนนี้ก็กินเต็มกันไป2คู่เนาะอีกคู่นึงก็จะเอาไปถือว่าไม่ลบนะครับก็ทำเงินให้เพื่อนกันไปทั่วหน้านะครับสำหรับ3คู่เมื่อคืนนี้แล้วมาดู3คู่วันนี้กันดีกว่าที่ผมคัดมาและก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักวันนี้กันนะครับก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มีกลุ่มนำบวกกันนะครับทางเฮียโต้งมีกลุ่ม VIP นำบวกกันกระจายในกลุ่มมีแจกทีเด็ดบอลสเต็ปให้เพื่อนๆเลิกเล่นกันได้ตามสบายเลยนะครับหรือสามารถทักมาขอทีเด็ด VIP ก็ได้นะครับตรงนี้โอเคครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจเล็กน้อยผมหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์บอลเด็ดๆแม่นๆให้เพื่อนๆทุกวันเลยนะครับตรงนี้โอเคครับไม่ค่อยอยากเสียเวลาเนาะมาเข้าเนื้อหาหลักกันนี้กันเลยดีกว่าวันนี้3คู่ที่คัดมาก็เป็นทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนเดิมนะครับคู่แรกของวันนี้นะครับเป็นทางเอเวอร์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับแล้วก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่กันก่อนเลยดีกว่า10นัดล่าสุดของพวกเขาที่เจอกันนะครับเป็นทางเอเวอร์ตันชนะไป4เสมอ3แพ้ไป3นะครับนัดล่าสุดเจอกันเมื่อวันที่19เดือน3 2023 เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับเป็นทางเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับเสมอกันไปที่ 2-2 นะครับดูจากสถิติที่ผ่านมานะครับผมว่าเอเวอร์ตันในของแสลงของเชลซีเลยทีเดียวถือว่าสถิตินี้คู่คี่กันบ้างเลยนะครับผัดกันชนะผัดกันแพ้นะครับผมแล้วก็มาดูทางด้านฟอร์มการเล่น10นัดล่าสุดของพวกเขากันนะครับมาให้ทีมเจ้าบ้านกันก่อนเอเวอร์ตัน10นัดล่าสุดของพวกเขานะครับชนะไป6เสมอ1แพ้3นะครับนัดล่าสุดเจอกันนิวคาสเซิลนะครับเมื่อวันที่8เดือน12 2023 ที่ผ่านมานะครับเป็นทางเอเวอร์ตันชนะไปที่3-0นะครับแล้วก็มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับเชลซี10นัดล่าสุดของพวกเขานะครับชนะไป5เสมอ2แพ้ไป3นะครับนัดล่าสุดเจอกับแมนยูไนเต็ดผลสกอร์ออกมาเป็นแชงแมนยูชนะไปที่2-1นะครับแล้วก็มาดูทางด้านสภาพความพร้อมก่อนเตะของทั้งคู่กันนะครับมาให้ทีมเจ้าบ้านกันก่อนนะครับเอเวอร์ตันของกุนซือชอนไดเพิ่งจะเปิดลังเอาชนะนิวคาสเซิลไปที่3-0ในลีกเมื่อสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนจะฟาดแข้ง ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามาอย่างไรนะครับเว้นเสียจากเดเล่อันลีกับอันเดสโกเมสสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าได้เตรียมวางหมากในระบบ 4-4-1-1 โดยมีโดมินิก คัตเวิร์ดเลวินออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้อับดูไลดูกูเล่รับจ็อบหน้าต่ำคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตรนะครับแล้วก็มาฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับเชลซีของกุนซือมาริซิโอ โปเซตติโนเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับแมนยูไปที่2-1 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามาอย่างไรนะครับนอกเสียจากคริสโตเฟอร์ เอ็นกุนกู คานี่ ชุกวูอาเมกาโรเมโอ ลาเวีย เวสลีย์ โฟฟาน่า เบนชิลเวลกับเชนวอล ซาโลบาเหล่าบรรดาตัวเจ็บที่ลงเตะไม่ได้อย่างแน่นอนคาดว่าโปเซติโนเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีนิโคลัส แจ็คสันออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายตามระเบียบนะครับแล้วก็มาดูทางด้านเรทราคาแฮนดิแคปกันนะครับก็เป็นทางเชลซีผู้มาเยือนนะครับเปิดมาที่ราคาปปหรือเสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็มาดูตรงเรทราคา1คูณ2นะครับเรทราคาที่1เจ้าบ้านนะครับเปิดมาที่ 2.91 เท่านะครับเรทราคาที่2ทีมเยือนเปิดมาที่ 2.28 เท่านะครับสังเกตว่าทางเว็บมองว่ามีโอกาสเสมอสูงนะครับคู่นี้เพราะเรทราคาห่างกันไม่มากเลยเจ้าถิ่นเอฟเวอร์ตันเหมือนเริ่มจะตั้งลำได้แล้วและอยู่ในช่วงเดินหน้าเก็บแต้มหนีโซนตกชั้นซึ่งกำลังทำได้อย่างสวยงามหลังคว้าชัย3จาก4นัดท้ายในลีกแพ้1และผลิตสกอร์กันร่วมๆทั้งสิ้นกว่า7ประตูเลยทีเดียวยิ่งได้บู๊ในรังย่าของตัวเองด้วย ยิ่งเพิ่มความดุดันและกุมความได้เปรียบได้ค่อนข้างเยอะสวนทางกับทีมเยือนเชลซีที่อาการลูกผีลูกคนหลังกำชัยแค่ครั้งเดียวตลอด4เกมลีกที่ผ่านมาเสมอ1แพ้2แล้วโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วมๆ12ประตูเลยทีเดียวเรียกว่าหลังบ้านงานหยาบจัดก็ว่าได้เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งคู่นะครับแนะนำอยู่ลองลุ้น2มุมคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเชียร์เอเวอร์ตันยังไหวนะครับคืนนี้และผลสกอร์ที่เฮียคาดการไว้นะครับไม่เอเวอร์ตันเสมอที่ 2-2 ก็ชนะที่ 2-1 นะครับและมาต่อกันที่คู่ต่อไปเลยดีกว่าเป็นทางลูตันทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้นะครับและคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนี่เป็นนัดแรกที่เจอกันก็มาดูฟอร์มการเล่น10นัดล่าสุดของพวกเขาเลยดีกว่า10นัดล่าสุดของลูตันทาวน์นะครับทีมเจ้าบ้านชนะไป2เสมอ2แพ้ไปถึง6นัดเลยทีเดียวนัดล่าสุดเจอกับอาร์เซนอลนะครับเมื่อวันที่6เดือน12 2023ที่ผ่านมานี้นะครับเป็นทางอาร์เซนอลชนะไปที่4-3นะครับแมตช์นั้นก็เล่นอาร์เซนอลหอบเหมือนกันนะครับตอนแรกลูตันทาวน์นำไปถึง3-2เลยทีเดียวและอาร์เซนอลช่วงท้ายก็ตีเสมอขึ้นมาได้แล้วนำชนะไปได้ในที่สุดนะครับเรียกว่าลูตันทาวน์นี่มีของดีอยู่เหมือนกันนะครับอยู่ๆฟอร์มก็เล่นเก่งขึ้นมายังบอกไม่ถูกแล้วก็มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับแมนซิตี้10นัดล่าสุดของพวกเขานะครับชนะไป6เสมอ3แพ้1นะครับนัดล่าสุดเจอกับแอสตันวิลล่าแพ้ไปที่1-0นะครับเมื่อวันที่7ที่ผ่านมานี้นะครับแล้วก็มาดูทางด้านสภาพความพร้อมก่อนลงสนามของทั้งคู่กันนะครับมาให้ทีมเจ้าบ้านกันก่อนนะครับลูตันทาวน์ ลูตันทาวน์ของกุนซือโรเบิร์ตเอสเวิร์ดเพิ่งจะเปิดลังพ่ายให้กับอาร์เซนอลไป 4-3 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับและสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้เหลือเพียงแค่แดเนียลพอสแมสแอนเดอร์เซนกับลิสเบิร์ก3แนวรับซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เดิมเท่านั้นส่วนพวกที่เหลือสลัดอาการบาดเจ็บกันมาบ้างแล้วแต่ก็ยังต้องลุ้นความฟิตกันอีกทีคาดว่าเอสเวิร์ดเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 โดยมีเอลิจา อเดบาโยออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้จาคอบบาวกับแอนดอนทาวเซนควงคู่สร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับแล้วก็มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับแมนซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาดิโอลาเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับแอสตันวิลล่าไปที่ 1-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์นี้ที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกจะได้ตัวโรดริโก เอนนาเดสกับแจ็คกิลิตพ้นโทษแบนและกลับมาประจำการได้อีกครั้งส่วนทางด้านของเควินเดอบอยเป็นเพียงรายเดียวที่ยังเดี้ยงอยู่ยาวนะครับคาดว่าเป๊ปเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 โดยมีเออร์ลิงฮาแลนด์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายและใช้ฮูเลียนอัลบาเรสกับเบร์นาโดซินวาผนึกกำลังสร้างสรรค์โอกาสจากด้านหลังตามเคยนะครับแล้วก็มาดูทางด้านเรทราคาแฮนดิแคปกันนะครับไปทางแมนซิตี้ผู้มาเยือนเปิดมาที่ลูกครึ่งควบ2นะครับแล้วมาดูตรงเรทราคา1คูณ2กันนะครับเรทราคาที่1ให้เจ้าบ้านชนะที่ 12.24 เท่านะครับเรทราคาที่2ให้ผู้มาเยือนชนะอยู่ที่ 1.23 เท่านะครับเรทราคาเปิดมาสูงขนาดนี้สังเกตว่าทางเว็บมองว่าโอกาสที่แมนซิตี้จะชนะมากถึง 11 เท่าเลยนะครับงานนี้เฮียคงต้องขอเชียร์เจ้าถิ่นอย่างลูตันนะครับถึงจะแพ้ยังไงก็ไม่ทะลุเกาะที่ตั้งไว้อย่างแน่นอนเพราะพวกเขาแสดงให้ถึงความพยายามที่มากขึ้นเรื่อยๆในทุกนัดที่ลงเตะเฮียบอกเลยจะกินพวกเขาแบบขาดลอยสอยเละคงไม่ง่ายแน่นอนนะครับยิ่งล่าสุดเกือบจะเปิดลังแชร์แต้มจากอาร์เซนอลได้แล้วด้วยซ้ำสอดคล้องกับทีมเยือนแมนซิตี้ที่กำลังหัวร้อนสุดๆหลังไร้ชัยรวด4เกมติดต่อกันในลีกเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเสมอ3แพ้1และสถิติการเสียประตูที่ค่อนข้างเยอะถึง8ลูกเลยทีเดียวบอกเลยว่าการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่ระดับเดียวกันหรือต่ำกว่าหน่อยๆทำให้เสียหลักกันมาหลายเกมแล้วนะครับอย่างไรก็ดีการบุกเยือนลูตันซึ่งงานเบามากถ้าเทียบกับช่วงที่ผ่านมาก็น่าจะปลดล็อกกำชัยได้ไม่ยากแต่ก็คงไม่ได้ถึงเป้าที่วางไว้ง่ายๆฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมของทั้งคู่แนะนำอยู่ลองประคองสกอร์ฟันธงเชียร์ลูตันทาวน์เฮียว่าลูตันทาวน์ยังไหวแน่นอนครับผมระดับจ่าฝูงยังเกือบชนะมาแล้วผลสกอร์ที่เฮียคาดการไว้นะครับลูตันทาวน์น่าจะแพ้ไม่เกิน 2-0 นะครับแต่เฮียมองว่ายังไงก็ไม่ห่างกันเกินแต้มมือ2แต้มขึ้นไปแน่นอนแล้วก็มาถึงคู่บิ๊กแมตช์ของวันนี้กันนะครับเป็นแชงสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลนะครับก็มาดูทางด้าน Head to Head ของทั้งคู่กันก่อนเลยดีกว่า10นัดล่าสุดของพวกเขานะครับเป็นทางสเปอร์ชนะไป5เสมอ2แพ้3นะครับนัดล่าสุดเจอกันเมื่อวันที่23เดือน4 2023เป็นทางนิวคาสเซิลชนะไปที่6-1 แพ้ยับกันเลยนะครับสำหรับแมตช์นั้น แล้วก็มาดูทางด้านฟอร์มการเล่น 10 นัดล่าสุดของพวกเขากันนะครับมาให้ทีมเจ้าบ้านกันก่อนสเปอร์ 10 นัดของพวกเขาชนะไป 4 เสมอ 2 แพ้ 4 นะครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดแพ้ไปที่2-1 นะครับ เรียกว่าฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ดูบุนดอนนะครับ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย แต่เห็นส่วนมากช่วงนี้จะแพ้ติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับนิวคาสเซิล10 นัดของพวกเขานะครับชนะไป 4 เสมอ 2 แพ้ 4 เหมือนกันเลยนะครับ นัดล่าสุดเจอกับเอเวอร์ตันเนาะแพ้ไปที่3-0 แต่ช่วงหลังๆมานี้นิวคาสเซิลก็ชนะติดต่อกันมา 3 แมตช์เลยนะครับที่เพิ่งแพ้ให้กับเอเวอร์ตันเมื่อวันที่ 8 ต้นเดือนที่ผ่านมาส่วนทางกับสเปอร์ และก็มาดูทางด้านสภาพความพร้อมก่อนเตะของทั้งคู่กันนะครับมาให้ทีมเจ้าบ้านกันก่อนสเปอร์ของกุนซืออังเก้ปอสเซโกกุลเพิ่งจะเปิดลังพ่ายให้กับเวสต์แฮมไปที่1-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามาอย่างไรนอกเสียจากก้าวแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดี ส่วนทางด้านของชอนฮวงมิน คงต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งคาดว่าปอสเซโกกุลเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีชอนออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้เบนแนนจอห์นสัน เดยานคูลูเซฟสกี้ กับริชาลิซอน เป็น3ประสานกลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบนะครับแล้วก็มาที่ฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะครับนิวคาสเซิลของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเอเวอร์ตันไป3-0 ในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนาม จะไม่สามารถใช้งาน 11 แข้งเดี้ยงที่กอดคอกันแท็กทีมเข้าโรงหมอรออาการฟื้นยกเข่งนะครับคาดว่าฮาวเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยมีมิเกลอันมิลอน อเล็กซานเดอร์อิซัตกับแอนโทนีกอร์ดอนเป็น3ประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้บูโน่กิมาไลปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบนะครับแล้วก็มาดูทางด้าน rate ราคาแฮนดิแคปกันนะครับเป็นทางสเปอร์เปิดมาที่ราคาปปหรือเสมอควบครึ่งนะครับแล้วก็มาดูทางด้านเรทราคา1คูณ2กันนะครับเรทราคาที่ 1 ให้ทางเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ 2.14 เท่านะครับเรทราคาที่ 2 ให้ทีมเยือนชนะที่ 3.14 เท่านะครับสังเกตว่าทางเว็บมองว่าโอกาสที่สเปอร์ชนะมีไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำนะครับแม้ว่าสภาพความพร้อมของทีมเยือนนิวคาสเซิลจะพังมากกว่าแต่ความมั่นใจและฟอร์มการเล่นกลับดีกว่าพอสมควรด้วยการแพ้เพียงหนเดียวจากตลอด 4 เกมท้ายทุกรายการชนะ 2 เสมอ 1 จริงอยู่ที่ล่าสุดเบรกแตกแหกโค้งแพ้ยับให้กับเอเวอร์ตัน3-0 แต่ก็น่าเห็นใจเพราะเพิ่งมาโดนรัวๆท้ายเกมเหมือนกันไม่มีโอกาสได้โต้กลับเลยนะครับตัดสลับมาที่เจ้าบ้านสเปอร์กันบ้างด้วยผลงานสุดห่วยไร้ชัยยาว 5 นัดในลีกเสมอ 1 แพ้ 4 ทำให้อันดับในตารางหล่นร่วงลงมาถึงเบอร์ 5 ทั้งๆที่ควรจะอยู่ top three ด้วยซ้ำนั่นเพราะปัญหาหลังบ้านที่พลาดง่ายจนเสียไปแล้วถึง 13 ประตูตลอด 5 แมตช์ดังกล่าวเรียกว่าขั้นต่ำต้องมี 2 เม็ดยืนพื้นก็เป็นช่องโหว่ที่อาจทำให้อาคันตุกะได้ลุ้นอยู่เหมือนกัน ฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจให้บอลลองเต็มพิกัด ฟันธงเชียร์สาลิกาดงลงเป็นยิงแน่นอนครับ แล้วผลสกอร์ที่เฮียคาดการไว้นะครับ ไม่นิวคาสเซิลชนะที่ 2-0 ก็ที่ 2-1 เนาะโอกาสที่จะเสมอกันที่ 1-1 มีโอกาสผมให้อยู่ที่ 20%นะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ 3 คู่เดือดๆที่ผมคัดมาในคืนนี้ ถ้าผมอธิบายตรงไหนวิเคราะห์ตรงไหนขัดใจเพื่อนๆต้องขออภัยตรงนี้ไว้เลยนะครับ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ผมจะได้เก็บไปปรับปรุงตัวทำให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ โอเคครับ ยังไงก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังมีกลุ่มนำบวกนะครับทางเฮียโต้งก็มีกลุ่มนำบวกกระจายในกลุ่มมีแจกทีเด็ดบอลสเต็ปให้เพื่อนๆเลือกเล่นกันได้สบายเลยนะครับ ตรงนี้โอเค แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการคำปรึกษาเนาะก็สามารถแอดไลน์สแกน QR Code เข้ามาตรงนี้นะครับ สอบอยากได้ทีเด็ด VIP ยังไงก็มาคุยกันได้นะครับ ตรงนี้โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมกำลังใจเล็กน้อยผมหน่อยนะครับ โอเค ยังไงไว้เจอกัน EP หน้า ผมเฮียโต้งล้มโต๊ะ สวัสดีครับ